เรื่องพ่องูจ๋าโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา คุณสุภัตรายังเป็นสาวโสดแม้อายุอานามจะเลยคำว่าสาวมาพอสมควรแล้ว คือเกือบสามสิบ ทำไมยังเป็นโสด เขาว่ามันเป็นอย่างนี้ ในสมัยที่คุณสุภัตรายังเป็นเพียงเด็กสาววัยรุ่นราวสิบสี่สิบห้า ได้เกิดเหตุคุณสุภัตราพบงูเหลือมขนาดเคืองตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามาในสวนหลังบ้าน งู ด้วยความตกใจกลัวคุณสุภัตราก็คว้าไม้ตี ตีและก็ตี คุณแม่มาเห็นก็ร้องห้าม อุ๊ยอย่าอย่าตีเขาลูก แต่ช้าไป คุณสุภัตราตีงูจนตายสนิทเรียบร้อยไปแล้ว ตายแล้ว โอ้ โธ่เวรกรรมคนโบราณเขาห้ามผู้หญิงตีงูรู้ไหมเพราะจะทำให้ไร้คู่ ฮะ คุณแม่บอกตนโบราณห้ามผู้หญิงตีงูเพราะจะทำให้ไร้คู่ แต่เวลานั้นคุณสุภัตรายังเด็กและไร้เดียงสาในเรื่องนี้นักจึงไม่เข้าใจและไม่สนใจ ไร้คู่เหรอ ไร้คู่ก็อยู่กับพ่อกับแม่ก็ได้ไม่เห็นต้องง้อใครเลยฮะ ให้มันจริงเถอะว่าไม่อยากมีคู่ ต่อมาเมื่อคุณสุภัตราโตเป็นสาวเต็มตัว ก็ต้องพบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ต้องมาสิ้นบุญด้วยโรคร้ายในเวลาไล่ๆกันปีต่อปี คุณสุภัตราเป็นบุตรเพียงคนเดียวของบ้านเธอจึงเหมือนถูกทอดทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง โชคดีที่พ่อแม่คุณสุภัตราเป็นคหบดีเศรษฐีผู้ดีเก่าจึงไม่เดือดร้อนความเป็นอยู่ และก็ยังเป็นคุณหนูคุณนายอยู่ได้ก็เพราะยังมีข้าทาสบริวารประเภทข้าเก่าเต่าเลี้ยงจำนวนหนึ่งที่ยังจงรักภักดีไม่หนีหายคอยรับใช้ดูแลอยู่ โดยมีแม่นมเพียรเป็นหัวหน้า แม่นมเพียรที่ดูแลเลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่แบบเบาะจนเธอรักเคารพเหมือนแม่บังเกิดเกล้าคนหนึ่ง ทำให้เธอไม่รู้สึกว้าเหว่เดียวดายนัก ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่เป็นเพื่อน เพียงแต่คุณสุภัตราชักเริ่มคิดถึงคำของคุณแม่ในวันนั้นวันที่เธอตีงูเหลือมตายในสมัยยังเป็นวัยเด็กนั้น คนโบราณเขาห้ามผู้หญิงตีงูรู้ไหมเพราะจะทำให้ไร้คู่ ไร้คู่ก็อยู่กับพ่อกับแม่ก็ได้ไม่เห็นต้องง้อใครเลย ให้มันจริงเถอะว่าไม่อยากมีคู่ ให้มันจริงเถอะว่าไม่อยากมีคู่ คิดถึงคำนี้ทุกทีที่บังเอิญไปแอบเห็นพวกบริวารหนุ่มสาวลูกๆของคนรับใช้ในบ้านไปแอบเพราะรักกันตามที่ลับตาต่างๆของมุมบ้าน ซึ่งบางครั้งก็แอบเห็นพวกนั้นทำถึงขนาดที่ผู้ดีเก่าอย่างเธอเรียกว่าทำอย่างบัดสีบัดเถลิงไม่อับอายฟ้าดินกันเลยทีเดียว บัดสีบัดเถลิงจนทำให้เธอถึงกับขาสั่นใจหวิวแทบเป็นลมทุกครั้งที่เห็นเลยนั่น แต่เธอก็เข้าใจว่า นั่นคือเป็นเรื่องของธรรมชาติ หนุ่มสาวเมื่อถึงเวลาก็ต้องมีคู่มีความรักทว่าเธอทำไมกลับไม่มีนั่นเองจึงทำให้เธอนึกถึงคำนั้น ตีงู ทำให้ไม่มีคู่จริงเหรอ แม้คุณสุภัตราจะถูกเลี้ยงดูมาแบบลูกผู้หญิงไทยโบราณแท้ๆคืออาจไม่ได้รับการส่งเสริมให้ได้มีการศึกษานัก ต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนจริงๆ แต่เธอก็ไม่ใช่คนโง่ยังคิดแบบคนมีเหตุมีผลเป็น ไม่จริงหรอกที่เราไม่มีคู่ก็เพราะเราไม่เคยได้ไปพบปะเจอใครเลยต่างหากก็ต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนแบบสาวไทยโบราณแบบนี้ ใช่ ถ้าพ่อแม่ยังอยู่ป่านนี้พวกท่านก็คงจัดการเรื่องคู่ครองให้เราไปแล้วแต่เมื่อเป็นแบบนี้ก็คงต้องโทษเวรกรรมแล้วล่ะ ความจริงก็เคยคิดอยากถามเรื่องราวแบบนี้กับแม่เพียร แต่ความเป็นลูกผู้หญิงที่ถูกสั่งสอนมาให้รักนวลสงวนตัวอย่างเคร่งครัด กระทั่งแม้กิริยาก็ไม่ให้ส่อ แล้วเธอจะกล้าพูดเรื่องราวแบบนี้กับคนอื่นได้อย่างไร อันที่จริงแล้วตัวป้าเพียรก็เคยคิดเรื่องนี้ห่วงใยเจ้านายสาวเหมือนกันเพียงแต่ว่าป้าเพียรแกเป็นคนรุ่นเก่าจารีตแท้แกจึงไม่กล้าคิดกล้าก้าวก่ายเพราะจะกลายเป็นไม่เจียมเป็นแค่บ่าวจึงไม่ควรลืมตัวตีตนเสมอนาย เรื่องนี้จึงแทบไม่มีการพูดถึงเลยระหว่างนายกับบ่าว คุณสุภัตราจึงต้องทำตัวเหมือนคนปลดปลงปลดปลงเรื่องการมีคู่ครอง ให้มันลืมเลือนไปซะกับกาลเวลา พูดง่ายๆคือคุณสุภัตราต้องทำใจยอมรับสภาพในชีวิตเช่นนี้ ชีวิตที่ต้องอาจอยู่อย่างแห้งเหี่ยวเดียวดายไปทั้งชีวิต วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งคุณสุภัตราก็ต้องถึงกับส่งเสียงกรีดลั่นบ้าน เมื่อเข้าไปพบงูเหลือมตัวขนาดเคืองตัวหนึ่งเข้าไปนอนขดตัวถึงในห้องนอนเธอ ว้ายช่วยด้วยงูงู เธอมีปืนลูกซองอยู่ในห้อง และคุณพ่อเธอก็เคยสอนให้เธอหัดยิง เธอรีบไปคว้ามัน และเตรียมเล็งยิงไปที่เจ้างูตัวนั้นทันที ดีว่าป้าเพียรวิ่งเข้ามาห้ามทัน อย่าค่ะคุณอย่าไปทำเขา เจ้างูตัวนี้จึงรอดชีวิตและเลื้อยหนีออกทางหน้าต่างไป แต่คุณสุภัตราก็รู้สึกตระหนกตกใจไม่หาย แม่เพียรหนูกลัวจังเลย ดีแล้วที่คุณไม่ทำเขา คุณอย่าไปกลัวเขาเลยเจองูน่ะดีแล้วคนโบราณเขาว่าเรากำลังจะโชคดี เฮ้อโชคดีเรื่องอะไร เออคือเขาว่าถ้าเจองูแสดงว่าเรากำลังจะเจอเนื้อคู่นะคะ ฮะ เจอเนื้อคู่เหรอ พอได้ยินคำว่าเนื้อคู่ความตื่นตระหนกตกใจเมื่อครู่ก็แทบหายเป็นปลิดทิ้งทันที งูกับเนื้อคู่ได้ยินจากปากคนแก่อีกครั้งแล้วเธอนึกย้อนถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับงูในครั้งแรกนั้น ใช่ แม่ก็เคยบอกหนู ตอนนั้น หนูตีงูตายแม่บอกจะทำให้หนูไร้คู่ตอนนี้หนูเจองูแม่เพียรบอกหนูจะเจอเนื้อคู่ มันจริงเหรอ โอ้ก็คนโบราณพูดอะไรไว้มักจะไม่ผิดนะคะ ใจจริงก็อยากจะเชื่อแหละแต่พอคิดอีกที ฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไงผู้ชายจะปีนเข้ามาหาหนูเหรอ ว้ายคุณอย่าพูดแบบนี้สิคะไม่ดี และแล้ว เรื่องเวลาก็กลายเป็นคำตอบเมื่อวันเดือนปีผ่านไปวันแล้ววันเล่าก็ไม่มีวี่แววเลยว่าคุณสุภัตราจะได้เจอเนื้อคู่ มีแต่พวกบริวารหนุ่มสาวในบ้านที่รักใคร่ชอบพอกัน ก็ได้จับคู่อยู่กินกันจนได้ลูกได้หลานกันไปหลายคู่ และในที่สุดก็มาถึงวันนี้วันที่แม่เพียรผู้ชราถึงแก่กรรม แม่เพียรทิ้งหนูไปแล้ว ปรากฏว่า ขณะกำลังมีพิธีงานศพก็มีชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเข้ามาในงาน เขาบอกว่าเขาเป็นหลานชายคนเดียวของป้าเพียรจากญาติห่างๆคนหนึ่ง คือ คุณแม่ของผมเป็นลูกพี่ลูกน้องของป้าเพียรนะครับ และหนุ่มหล่อหลานป้าเพียรคนนั้นก็ขันแข็งอยู่ช่วยงานศพป้าเพียรจนจบลุล่วงด้วยดี เมื่องานศพจบเรียบร้อยเขาก็หยิบจดหมายฉบับหนึ่งส่งให้คุณสุภัตราอ่านเขาบอกว่าเป็นจดหมายที่ป้าเพียรเขียนส่งให้เขาก่อนเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนก่อน ซึ่งนางต้อยบริวารคนหนึ่งในบ้านก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเพราะเธอเป็นคนจัดการนำจดหมายนั้นไปส่งไปรษณีย์เอง ใช่ค่ะหนูเป็นคนไปส่งเองเจ้าค่ะ เนื้อความสั้นๆในจดหมายเขียนทำนองขอให้หลานชายมาอยู่ช่วยดูแลเจ้านายคือคุณสุภัตราหลังจากเรียนจบจากเมืองนอกแล้ว อุ๊ย จบจากต่างประเทศเลยเหรอ ไปเรียนอะไรที่ประเทศไหนเหรอ คือผมจบกฎหมายระหว่างประเทศจากอเมริกานะครับ อุ๊ย แล้ว แล้วเธอจะมาอยู่เหรอ เธอ เธอไม่เสียดายอนาคตเหรอ จบสูงขนาดนี้ ทำไมไม่หางานดีๆทำที่กรุงเทพล่ะ เออ คือว่า ความจริง ผมก็ได้งานแล้วนะครับ อยู่กระทรวงต่างประเทศ แต่เมื่อมาเห็นสภาพของเจ้านายที่นี่ ผมก็เข้าใจแล้วล่ะครับว่าทำไมคุณป้าผมจึงเหมือนขอร้องแกมบังคับให้ผมมาอยู่เป็นเพื่อนท่านให้ได้ อีกประการที่สำคัญมาก คุณป้าเพียรกับผู้มีพระคุณ คุณป้าเพียรก็เป็นผู้มีพระคุณต่อครอบครัวทางบ้านผมอย่างเหลือล้น ที่ผมได้มีปัญญาเรียนจนจบต่างประเทศได้ ก็เพราะท่าน เพราะฉะนั้นผมไม่เสียดายกับอนาคตที่ว่านั่นหรอกครับ ถ้าจะได้ตอบแทนพระคุณคุณป้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเมตตาของท่านแล้วล่ะครับ ว่าจะกรุณาให้ผมได้อยู่ช่วยรับใช้อย่างที่คุณป้าผมประสงค์หรือเปล่า อุ๊ย พูดอะไรขนาดนั้น ถ้าเธอยอมมาอยู่ที่นี่ก็ดีนะสิ เอาเป็นว่าถือว่าฉันขอก็แล้วกัน เออ ขอบพระคุณครับ เราไม่รู้ว่าเรื่องงูกับเนื้อคู่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ในที่สุดหลานชายสุดหล่อของป้าเพียรก็กลายเป็นเนื้อคู่อย่างเหมาะสมของคุณสุภัตราจริงๆ แบบนี้ต้องขอบคุณงูหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมป้าเพียรถึงเขียนว่า ถ้าเธอมาฉันก็จะไม่ต้องกลัวงูอีกตลอดไป ร้ายจริงๆแม่เพียรเนี่ย ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ